พอล สโคลส์คือหนึ่งในนักเตะที่เป็นตำนานของสโมสรแมนยูหรือแม้ปัจจุบันเขาเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลตามรายการต่างๆที่หลายๆคนได้เห็นกันครับในอีกมุมหนึ่งที่หลายคนไม่รู้เขาคือพ่อของเด็กชายที่เป็นออทิสติกขั้นรุนแรงเด็กที่พูดไม่ได้ไม่เข้าใจเวลาและต้องการพ่ออยู่ข้างๆทุกวันวันนี้พอล สโคลส์เขาเลือกหันหลังให้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อใช้ทั้งชีวิตอยู่เคียงข้างลูกชายของเขาให้มากที่สุดไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเวลาว่างครับแต่เพราะสำหรับเขาไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้วตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเรื่องราวของพ่อคนหนึ่งที่ชื่อว่าพอล สโคลส์ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับรหัสสั้นๆใจแชร์ซับให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับเราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดไม่เชื่อมาดูที่หน้าช่องของเราได้เลยครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าออทิสติกนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีหลายระดับและไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นเหมือนกันเด็กบางคนพูดได้บ้างบางคนพูดไม่ได้เลยบางคนเข้าใจสิ่งรอบตัวแต่แค่ไม่รู้จะสื่อออกมายังไงบางคนไม่ตอบสนองเวลามีคนเรียกชื่อไม่สบตาไม่เข้าใจคำสั่งบางคนอาจจะมีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนใกล้ตัวโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่สำคัญคือพวกเขาไม่ได้ไม่รู้สึกครับแต่พวกเขาแค่ไม่รู้จะบอกเรายังไงออทิสติกไม่ใช่โรคนะครับไม่ใช่สิ่งผิดปกติที่ต้องกลัวแต่คือภาวะหนึ่งที่คนคนนั้นต้องการความเข้าใจมากกว่าคนทั่วไปการเลี้ยงดูเด็กออทิสติกจึงต้องใช้เวลาครับและความอดทนรวมไปถึงความรักในแบบที่ไม่มีสูตรตายตัวลูกชายของพอล สโคลส์ชื่อว่าไอเดนเขาเป็นเด็กออทิสติกในระดับที่ค่อนข้างรุนแรงพูดไม่ได้ตั้งแต่ยังเล็กและไม่สามารถสื่อสารด้วยคำพูดได้เลยสิ่งเดียวที่ช่วยให้เขารู้สึกปลอดภัยคือกิจวัตรที่เหมือนเดิมทุกวันเพราะเขาไม่สามารถเข้าใจเวลาได้แบบเราทั่วไปเขาไม่รู้ว่าวันนี้คือวันอังคารหรือวันอาทิตย์แต่เขาจะจำได้ว่าวันนี้คือวันที่จะได้ว่ายน้ำกับพ่อหรือวันนี้คือวันที่จะได้ซื้อช็อกโกแลตจากห้างสรรพสินค้ากับพ่อกิจวัตรของพอล สโคลส์ที่ผ่านมาคือวันอังคารเขาจะพาลูกไปว่ายน้ำและกินพิซซ่าวันอาทิตย์จะไปห้างพาลูกชายไปซื้อของซื้อช็อกโกแลตหรือในรถเข็นเนี่ยจะใส่ของโปรดจนเต็มคันไอเดนไม่ได้จำเรื่องราวผ่านปฏิทินครับแต่เขาจำผ่านสิ่งที่เขาได้ทำร่วมกับพ่อทุกกิจกรรมเล็กๆเหล่านี้คือความหมายของคำว่าความปลอดภัยสำหรับเขาชีวิตของไอเดนอาจจะดูเรียบง่ายในสายตาของคนอื่นแต่ในความเรียบง่ายนั้นมันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ต้องใส่ใจทุกการกระทำพอล สโคลส์เคยเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลทางทีวีครับหลังแขวนสตั๊ดเขาก็ไม่ได้หายไปจากวงการเขาเคยร่วมรายการกับเพื่อนนักเตะเก่าๆพูดวิเคราะห์เกมใหญ่ๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่บ่อยนะครับเพราะเขาเลือกงานที่ไม่กระทบกับกิจวัตรของลูกชายจนกระทั่งวันหนึ่งเขารู้สึกว่าตารางงานเนี่ยมันเริ่มไปรบกวนชีวิตของไอเดนและสำหรับเด็กที่เป็นออทิสติกขั้นรุนแรงแบบลูกชายเขากิจวัตรคือทุกอย่างครับทุกสิ่งที่ผิดแผนอาจจะทำให้ลูกชายเครียดวุ่นวายและเสียสมดุลไปทั้งวันเขาเลยตัดสินใจวางไมค์เขาเลิกทุกอย่างที่ต้องทำให้ออกไปนอกบ้านโดยเวลาไม่แน่นอนเขาเลิกเดินทางข้ามเมืองเพื่อเข้าอัดรายการสดหรือแม้กระทั่งงานที่เขารักเพราะว่ามีสิ่งที่สำคัญกว่าอยู่ที่บ้านแม้เขาจะมีเงินมากพอจ้างทีมดูแลตลอด 24 ชั่วโมงแต่เขาก็บอกว่าแม้ว่าผมจะมีเงินจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลได้แต่ในฐานะพ่อ ผมอยากดูแลลูกชายของตัวเองให้ดีที่สุด ทุกวันนี้เขากับอดีตภรรยาแคลช่วยกันดูแลไอเดนแบบแบ่งเวลากันชัดเจน สโคดูแลลูก 3 วันต่อสัปดาห์ครับ แคลดูแลอีก 3 วัน ส่วนวันศุกร์อยู่กับคุณยาย ไม่ใช่แค่ให้เวลาดูแลครับ แต่เป็นการใช้ชีวิตไปพร้อมกับลูกทุกขั้นตอน ตั้งแต่ตื่นนอนเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำพาไปว่ายน้ำเพราะนั่นคือกิจกรรมโปรดของเขา พอล สโคลส์ไม่ต้องพูดคำว่ารักลูกออกมาทุกวัน แต่ลูกของเขารู้จากสิ่งที่พ่อของเขาทำและบางทีนั่นคือคำว่ารักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนเป็นพ่อ ตอนที่ไอเดนถูกวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกครับ สโคยังเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอยู่ เขายังต้องลงซ้อม ลงแข่งเดินทางไปกับทีม เหมือนกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน แต่สิ่งที่คนอื่นไม่รู้คือ เขามักจะมาซ้อมพร้อมกับรอยกัด รอยข่วนเต็มแขน จากวันที่ลูกอารมณ์แปรปรวนจนควบคุมไม่ได้ บางวันแผลยังสดๆ บางวันต้องใส่แขนยาวปิดเอาไว้ เขาไม่ได้บอกใคร ไม่บอกเพื่อนร่วมทีม ไม่บอกแม้กระทั่งเฟอร์กี้ เพราะเขาไม่อยากให้ใครมาสงสาร หรือรู้สึกว่าเขานั้นอ่อนแอ เขาแค่เก็บมันไว้เงียบๆแล้วทำหน้าที่ในสนามให้ดีที่สุด บางเกมเขาลงไปเล่นทั้งที่ใจไม่อยู่กับเกมเลยเพราะในหัวนั้นคิดถึงแต่ลูกชายที่บ้าน เขาเคยบอกว่าตอนรู้ผลวินิจฉัย เขาแทบไม่อยากไปแข่งเลย สมาธิหลุด รู้สึกเหมือนหลุดออกจากโลกฟุตบอลไปชั่วขณะ แต่เขาก็ยังเล่น แบบไม่เคยใช้ลูกชายเป็นข้ออ้างถึงความเหนื่อยหน่าย ทุกอย่างอยู่ในใจไม่มีใครรู้ ไม่บ่นให้ใครฟัง แต่เขาลงไปเล่นจนกลายเป็นตำนาน สโคพูดประโยคนึงไว้ว่าสิ่งที่ผมกลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องชื่อเสียง ไม่ใช่อนาคตของตัวเอง แต่คือถ้าวันหนึ่งผมไม่อยู่แล้ว ลูกของผมจะอยู่ยังไง เขาคิดถึงคำนี้แทบทุกวันครับ แต่ไม่เคยได้คำตอบเลยสักครั้ง มันไม่ใช่เรื่องของเงิน ไม่ใช่เรื่องของคนดูแล แต่คือความรู้สึกว่าไม่มีใครรู้จักลูกเท่าพ่ออีกแล้ว ไม่มีใครอ่านใจเขาออก รู้ว่าตอนไหนเขาจะงอแง ตอนไหนเขาจะนิ่งเงียบ ไม่มีใครเข้าใจว่าไอเดนกำลังจะสื่ออะไรจากสีหน้าเพียงนิดเดียว เขาเลยพยายามทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เก็บเอกสารให้ครบ วางแผนอนาคต เตรียมความช่วยเหลือทุกทาง เพื่อให้แน่ใจว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้วจริง ๆ วันนั้นลูกชายจะยังมีชีวิตที่ปลอดภัยได้ มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่มันต้องเป็นชีวิตที่อบอุ่นพอสำหรับคนที่พูดไม่ได้ แต่รู้สึกได้ทุกอย่าง ช่วงหลังๆสโคเริ่มโพสต์ภาพลูกชายลงในอินสตาแกรมครับ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเรียกยอดไลค์ไม่ได้อยากให้ใครมาสงสาร แต่เพราะเขารู้ว่ามีพ่อแม่อีกหลายคนกำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน บางคนเหนื่อย บางคนท้อ บางคนไม่รู้จะคุยกับใคร เขาแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่าผมก็เคยรู้สึกแบบนั้น ในภาพที่เขาโพสต์ มันอาจจะมีแค่รอยยิ้มเล็กๆจากลูกชาย หรือโมเมนต์ธรรมดาที่คนอื่นอาจจะมองข้าม แต่มันคือช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับคนเป็นพ่อ บางวันลูกอาจจะกัดเขา บางวันอาจจะข่วน บางวันต้องเปลี่ยนแผนเพราะอารมณ์ลูกขึ้นลงอย่างควบคุมไม่ได้ แต่วันไหนที่ลูกยิ้มได้อยู่กับพ่อโดยที่ไม่ตะโกนไม่โวยวายวันนั้นเหมือนกับเขาได้รางวัลใหญ่อย่างกับได้แชมป์เลยทีเดียว เขาไม่ได้ลงรูปทุกอย่างครับ เพราะบางอย่างก็ยากเกินจะอธิบายให้คนทั่วไปได้เข้าใจนะครับ แต่ทุกครั้งที่เขากล้าแชร์ เขาหวังแค่จะส่งกำลังใจให้กับหลายๆ คนที่กำลังมีชีวิตเหมือนกับเขา และอย่าอายที่มีลูกที่ผิดปกติ แต่จงอยู่เคียงข้างในการทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อให้ดีที่สุด พอล สโคลส์อาจจะเคยเป็นสุดยอดนักเตะ คนที่แฟนบอลเคยยกย่องว่าเป็นมันสมองของเกม คนที่ยิงไกลได้แม่นแบบจับวาง คุมจังหวะเกมได้ทั้งสนาม แต่วันนี้เขาไม่ได้ต้องการจะควบคุมอะไรทั้งนั้น เขาแค่เป็นพ่อธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่พยายามเข้าใจลูกของตัวเองในทุกวัน เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นพ่อที่พิเศษอะไร แต่เขาเป็นพ่อที่อยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยแค่ไหน ลูกจะร้องหรืออาละวาดแค่ไหน เขาก็จะนั่งข้างๆอยู่แบบนั้นไม่ไปไหน เพราะสำหรับเขาไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องมีใครปรบมือให้ แค่ลูกยิ้มให้พ่อนั้นก็พอแล้ว อย่างที่บอกครับการเลี้ยงลูกที่เป็นออทิสติกไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ บางวันลูกอารมณ์ดี บางวันก็เหมือนมีพายุอยู่ในบ้าน บางวันเขายอมกินข้าวง่ายๆ แต่บางวันก็ไม่แตะอะไรเลย บางครั้งแค่จะพาออกไปนอกบ้านก็ต้องเตรียมใจหลายขั้นตอน เพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเสียงดัง หรือเหตุการณ์อะไรที่กระทบใจลูกแบบไม่ทันตั้งตัวพ่อแม่หลายคนต้องวางแผนทุกนาทีของวัน ต้องเตรียมทั้งของกินของเล่นแผนสำรอง และแรงใจไว้พร้อม บางวันเหนื่อยจนอยากร้องไห้ หรือสู้จนหมดแรงแบบไม่มีเหตุผล แต่แววตาของลูกที่มองมาหาแม้จะไม่พูด แต่มีบางอย่างที่บอกเราว่าเขามีความสุขที่ได้อยู่กับเรา วันนี้พอล สโคลส์เลือกที่จะวางไมค์เลือกจะออกจากวงการที่เขารัก เพื่อดูแลคนที่เขานั้นรักมากที่สุด เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะแชมป์ที่เคยได้ แต่เขายิ่งใหญ่เพราะเลือกจะอยู่ตรงนี้ ในเกมที่ไม่ต้องมีเสียงปรบมือจากแฟนบอล แต่มีลูกชายที่เงยหน้ามามองและยิ้มให้กับเขา และสำหรับครอบครัวที่กำลังดูแลลูกพิเศษอยู่ตอนนี้ ขอให้รู้ไว้นะครับว่า คุณกำลังทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของใครบางคน หวังว่าเรื่องของพอล สโคลส์จะเป็นกำลังใจให้กับคุณที่ได้ชมคลิปนี้ เพราะลูกไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เขายังยิ้มได้และยังมีคุณอยู่ข้างๆ นั่นแหละคือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ